ว่าการอยู่ร่วมกันมันต้องมีเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม <coughs> มีศีลเสมอกันทิฏฐิเสมอกัน <coughs> แบ่งปันลาภ <coughs> 6 อย่างนะ ถ้าคิดให้ดีนะสังคมถ้ามีธรรมะ6ข้อนี้ก็ แม้จะอยู่สังคมเล็กสังคมใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันได้นะแต่โลกเจริญไปเนี่ยธรรมะไม่กระดิกเลยนะไม่เคยคิดไม่มีสักข้อที่จะคิดได้เลย <laughs> มันไม่เคยคิดเลยมันก็เอาแต่โลกใส่กันเอาแต่กิเลสเอาแต่อารมณ์เนี่ย ถ้าเอาโลกใส่กันก็คือเอาอารมณ์ใส่กัน อารมณ์มันก็โอ้ยก็พังกันนะมันไม่สงบนะ โลกกับโลกโลกมันวุ่นวายกับความวุ่นวายเข้าหากันนะมันไม่สงบหรอกนะ ดังนั้นมันต้องมีสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์นะ หลักธรรมดีๆหลักธรรมไม่ล้าสมัยนะ บางทีโลกเราเจริญไปก็ หาว่าธรรมะเนี่ยล้าสมัยไม่ทันสมัยกับโลกมันก็ไม่ทันนะแต่หลวงปู่ชาโลกไม่ทันธรรมเฉยๆ <laughs> มันไม่ทันสมัยเหมือนธรรมะ เลยเราหาว่าธรรมะไม่ทันสมัยไม่ทันโลก นี่มันก็น่าคิดนะ แต่ถ้ายังเอาไปใช้อยู่มันก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ เพราะธรรมนี้ไม่เคยล้าสมัย ทันสมัยอยู่เสมอเนี่ย ทำดีก็ดีอยู่เสมอนั่นแหละทำไม่ดีก็ไม่ดีตลอดกาลตลอดเวลา นั่นคือเป็นหลักตายตัวเลย จะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็เป็นหลักมาตรฐานอยู่อย่างนี้ ดังนั้นหลักธรรมที่ท่าน ตรัสเอาไว้วางเอาไว้มันพอดีแล้ว โชคดีขนาดไหนท่านจัดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะบอกว่าถ้าอยู่กับหมู่อย่างนี้ต้องมีธรรมะหมวดนี้นะอยู่อย่างนี้เธอต้องการทำงาน ให้บรรลุผลก็อยู่กับธรรมหมวดนี้นะท่านวางไว้ให้หมดเลย เพียงแต่ว่าเรา ไปให้ความสำคัญกับโลกมากจนลืมธรรมะ โลกมันก็เลยเป็นปัญหา สุดท้ายก็ลบราคาฟันกัน สงครามโลก <laughs> สงครามกิเลสนั่นแหละถ้าธรรมะมันเป็นความสงบเนี่ย ธรรมะมันเป็นความสงบเป็นความเย็นหลักธรรมทุกข้อเป็นความเย็นเนี่ย เห็นไหม หลักสารานิยธรรมเป็นหลักยึดเหนี่ยวน้ำใจซึ่งกันและกันในสังคมเนี่ย แต่ลองพิจารณาดูก็ได้นะเมตตากายกรรม <laughs> จะทำอย่างไรจะทำด้วยเมตตาที่แสดงออกทางกายกรรม ต่าง ถ้าทำด้วยเมตตากายมันก็ดูน่ารักแล้ว ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ด้วยกาย ด้วยกำลังกาย มันก็เกิดความน่ารักขึ้นมานี่เกิดจากความเมตตานะ เห็นก็อยากช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยกายนะ กายช่วยไม่ได้มันไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ยังเอาคำพูดช่วยให้กำลังใจเอาสู้นะลุ้นนะ ให้กำลังใจเอาพูดดี พูดดีก็สร้างกำลังใจได้เหมือนกันนะพูดไม่ดีก็หมดกำลังใจเหมือนกันก็บั่นทอน <laughs> พูดไม่ดีนี่บั่นทอน กำลังเหมือนกันนะถ้าพูดดีนี่โอ้โหมันใจมันชื่นขึ้นมา มันมีพลังนะลุ้นเอาน้อยนะ ลุ้นมันก็ไปได้เหมือนกันนะ นี่นะมันก็ใช้ธรรมะนั่นแหละ ทำทุกอย่างเนี่ย เมตตามโนกรรมก็ต้องมีอะไรไม่ทำด้วยกายไม่ได้พูดไม่ได้แต่เจตนาดีปรารถนาดีนะ ปรารถนาดีหรือมีความยินดีนะเป็นมุทิตาจิตนะพลอยยินดีอย่างนี้นะมันก็เป็นเมตตาทางมโนกรรมเนี่ย ไม่อิจฉาริษยา ใครทำดีก็ อนุโมทนานะถ้าใครไม่ดีก็มีเมตตาเนี่ยมีเมตตาเอาตัวแรกมานะเมตตาสงสารทำไงเนาะเขาจะ เขาทุกข์อยากให้เขาพ้นทุกข์ ถ้าช่วยเขาได้ให้พ้นทุกข์ได้เนี่ยมันก็จะเมตตามุทิตา กรุณามุทิตาเนี่ยมันจะมีมาพร้อมกันเนี่ยหลักเมตตาตัวนี้เรียกว่าเอามาใช้กับในชีวิตประจำวันเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะ